ฮ้อน อากาศหนาว คร้านเฮ็ดกับข้าว ลมก็ลมแต่อยู่เฮือนนะพี่น้อง ขี้คร้าน พี่น้องขี้คร้าน พี่น้องขี้คร้าน ถ้าเขาสิฮัก นอนเว็นเขาก็สิฮัก ขี้คร้านเขาก็สิฮัก เฮ็ดอีหยังเขาก็สิฮัก ถ้าคนสิฮัก ใส่นอนบ่ใส่เสื้อผ้าเขาก็สิฮัก <laughs> อันนี้เพลง ข้อยก็จะประกาศ ณ ตรงนี้เลยนะคะ จะทำยูทูบจนกว่าจะหาไม่ <laughs> จนกว่าชีวิตจะหาไม่ จนกว่าไม่มี FC ดูแม้แต่คนเดียวแล้วเราค่อยเลิกทำ ตราบใดยังมีคนดูอยู่เราก็ทำไปเรื่อยๆ ถึงมันจะได้ไม่มากเหมือนแต่ก่อน เราก็ยังมีเงินได้ เรายังมีรายได้เข้าทุกวัน โอเค เพราะฉะนั้นคนเราถ้าทำงานทุกวันไม่มีวันอดตาย บอกไว้ก่อนเด้อพี่น้อง